นี่ก็พามา เบิ่งปูครับพี่น้อง กะปู เคยเห็นบ่ครับ กะปูที่มันอยู่กันแบบเป็นฝูง อยู่แบบหลายๆ ครับ อยู่หลายอีหลีครับ แต่ก่อนอื่นก็เบิ่งบรรยากาศกันไปก่อนนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศ น้ำทะเลมันลงครับ อันนี้เป็นปูที่อยู่ เขาเอิ้นปูชายเลนนะครับ แต่มันบ่มีป่าชายเลนนะครับเนาะ เป็นป่าหญ้า <laughs> ป่าหญ้าละเมาะละแมะ เห็นไหมครับ นี่ครับ ประเดิม ประเดิมครับ ย่างลงฮูก่อยๆ แล้ว ตัวนี้ครับผม นี่ก็ฮูกะปูเด้ครับ นี่เต็มไปเบิดอยู่เด้ นี่ มีแต่ฮูกะปูครับผม แม่นเบิดนะครับ เพิ่นเห็นคนเพิ่นก็สิลุบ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 นะครับ เบิ่งครับ นี่ผมให้เบิ่งบรรยากาศหน้าฮูกะปูครับ นี่ตัวนี้กำลังสิออกมา มุดเข้าไปแล้ว ได้ยินเสียงคนนะครับ ให้เบิ่งกันแบบสดๆ เลยครับผม นี่ ปูครับ ปู ตัวบ่ใหญ่ดอกครับ ส่ำโป้มือครับผม ปูอันนี้ นี่ครับ เบิ่งไปทางนี้ครับ ปูนะ ซึบลึบอยู่ครับ เห็นบ่ครับ เนี่ย เบิ่งกันครับ ครับ ใกล้ อันนี้ก็บ่ไกลปานใดครับ ตัวนี้กำลังสิออกมาแล้วครับ นี่ นี่ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว โผล่มาแล้วครับ อีกตัวหนึ่งครับ ใกล้ๆ กัน นั่นๆๆ เอาละครับ เฮาเริ่มนิ่ง เริ่มเงียบ เพิ่นก็สิเริ่มออกมานะครับ เห็นบ่ครับ ทยอยออกมาเรื่อยๆ นะครับ นะครับ เริ่มย่างแล้วครับ เริ่มโชว์โตแล้วครับ เริ่มโชว์แล้ว ยกกล้ามโชว์แล้วครับ เอาละ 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 ยกกล้ามโชว์แล้วครับ เอาแล้ว ทักทายครับ ทักทาย <laughs> ทักทายครับ ทักทาย ยกกล้ามโชว์ ไปไสล่ะ ไปทางพุ้นครับ ไปทางพุ้นแล้ว เอ้ย เบิ่ง โอ้ยครับ เบิ่ง เบิ่ง ไปส่องไปทางพุ้นครับ เบิ่งส่องไปทางพุ้นครับ เอ้ย พุ้นอะ แม่นแต่แนวเดียวเลยครับนี่ คือว่าที่เหลียวไปเป็น หลังขาวๆกระเพาะแกะแปะนั่นก็คือกระปูครับผม นี่ครับ เห็นบ่ครับยกครีมโซ่ ผลครับ ตัวที่อยู่ไกลได้ยินเสียงคนก็สิบ่ใครออกบันไดนะครับเนาะ โอ้ครับครับผม นี่ครับ บ่แม่นปูนาเด้ครับเป็นปูทะเลปูน้ำก้อยนะครับเด้อ นี่ครับ เพิ่นก็สิออกอยู่เป็นฝูงจังซี่แหละครับ เป็นฝูงเลยครับ พยายามสินิ่งที่สุดเลยครับ ว่าคันบ่นิ่งเพิ่นสิลงหู <laughs> อยู่ระยะประชิดก็บ่ได้เด้อครับเอ้ยต้องมาแบบนี้ครับ ขยับปุ๊บ แล่นลิดเลยครับเบิ่งทางพุ่นครับโอ้ยพุ่นครับ พุ่น มีการ หนีบกันโชว์พร้อมเด้ ปูครับมันหลายหลาย ถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่ง ครับผม ปูหลายครับโอ้ยพุ่น แม่นเบิดเลยครับ ปูล่ะ ปาด พี่น้องเขาได้เบิ่งได้แยงครับ ว่ามันหลายปานใดครับปู มาทางนี้นะครับ ปูล่ะ หลายบ่ครับ โอ้ย ตัวใกล้ๆก็บ่มาอยู่นะครับเนาะ บ่มาเข้าฉากเลย <laughs> โอ้ส่องไปแย้งไปครับ นี่เป็นงาไม้แห้งครับ โอ้แถวนี้คืออยู่เป็นอาณาจักรเลยครับนี่ เพิ่นบ่กล้าออกไปไสไกลครับเพราะว่าผมนั่งอยู่นี่ <laughs> คุณ นั่งอยู่นี่ออกไปไกลบ่ได้ เบิ่งไกลๆจักโตกัน งกๆแงกๆอยู่ครับกับปูก็ได้โอ้ย เบิ่งตัวนี้ครับ เพิ่นก็บ่กล้าออกหูกัน เฮาก็บ่กล้าขยับครับ ขยับปุ๊บ ไปอาลาด โตส่ำโป้มือเนี่ยครับ บ่ใหญ่ปานใด เบิ่งทางพุ้น พุ้น แม่นเบิดเลยครับพุ้น พุ้น ยกกล้ามเพอเวอร์พีวีอยู่ครับ ถามว่ากินได้บ่ กินได้อยู่ครับ ปูทุกชนิดก็กินได้หมดแหละครับ แต่ว่ามันตัวน้อย คนก็บ่นิยมกินเนาะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งโตใกล้ๆ มันก็แน่ครับ นี่ บ่ติงเด้ตัวนี้ คันเฮาลุกนี่คือแล่นลิบเลยนะครับนี่ นี่ เบิ่งผมขยับ พุ้นนะครับ เบิ่งขยับครับ พุ้นนะ ไปเบิด <laughs> ลงหู เบิ่งกะปูกันไปนะครับเนาะ คลายเครียดครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ น้ำลงน้ำแห้งครับ มื้อนี้ก็มื้ออีกมื้อหนึ่งครับ น้ำลงหลายครับ ลงจนแห้งขอดเลยครับ ทั้งนี้ เบิ่งก็เห็นตั้งแต่อันหญ้าอันนี้ครับ ปกติน้ำนี่ท่วมเบิดเลยครับ น้ำหมู่นี่ นี่ ขอนไม้อันนี้คือกันครับนี่ ที่ผมนั่งเห็นบ่ สาหร่ายอันนี้ โอ้ บ่ครับ น้ำขึ้นมาเพียงระดับพุ้นละ เพียงเอิกเพียงคอพุ้นนะครับ อยู่นี่ ลงไปกับปู๊นนะครับ น้ำแห้งๆ พุ้นลงไปพุ้นครับ เลี้ยวไปไกลๆ นี่ก็มาถ่ายปูให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ ก็หลายเติบครับ ปูก็ได้ เบิ่งครับพุ้น มันหลายนะครับเนาะ สะออน ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งครับผม เบิ่งทางนี้ ตัวนี้ก็สิเป็นบักหอยอันนั้นเด้อครับเด้อ หอยอันนี้ยังก็เอิ้น หอยนางรมบ่ครับนี่ นี่ อาจจะเป็นหอยนางรมครับ ตัวนี้ ยังดีเลยครับนี่ นี่มันเป็นโตอยู่เด้ครับนี่ ข้างในกินได้ครับ มันขึ้นมานำน้ำครับ หอยนางรม ผู้ใดมักบำรุงกำลังก็ได้เลยครับนี่ หอยนางรม เป็นโตครับนี่ ดีๆ อยู่ครับนี่ เคยเอาไปกินหลายเทื่อแล้วครับ มากินได้นะครับผม มันกาบมัน อันนี้ตัวน้อยเด้ครับนี่ คันตัวใหญ่มันสิลี้อยู่ในดินครับ มันสิโผล่ขึ้นมาบ่หลายปานใดครับ นี่ก็เบิ่งกันไปนะครับเนาะ โอ้ย พุ้นครับ ไปไสล่ะ ปู เบิ่งครับ โอ้ยครับ นี่ครับ โอ้ย แม่นหมดแล้วครับ พุ้นกับปู พุ้นครับ ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับผม ปูนาบ้านเฮากับปูอันนี้ก็ต่างกันอยู่ครับ ตัวนี้มันเป็นปูน้ำก่อยน้ำทะเลนะครับ น้ำลงมันก็สิอยู่กันแบบนี้ครับ กินดิน กินหิน กินทราย กินสัมปะปีกันล่ะครับ เบิ่งทางนี้ครับ อุ้ย ทางนี้คือกันครับ หลายบ่ โอ้ หลายคือกันครับ ทางนี้ก็ได้ ปู โอ้ย พุ้นครับ ไต่งอมๆ แง้มๆ เนี่ย เห็นบ่ครับ ตรงนี้เริ่มออกมานะครับ ใกล้ๆ ใกล้ๆ ขอนไม้นี่ครับ นี่ ตัวนี้ใกล้สุดครับ นอกนั้นก็บ่ออกมา ผมลุกปึ๊ดเทื่อเดียวแล้วครับนี่ คือว่าเขาวัด เห็นบ่ครับ <laughs> ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม